สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายการ English with Teacher Nit เหมือนเดิมนะคะ Today we learn about tree go นะคะ ต้นไม้มีชีวิต วันนี้เราเจอกันในหน่วยของต้นไม้มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวพูดถึงต้นไม้เนี่ยเด็กๆนึกถึงอะไรกันบ้าง ก็นึกถึงดอกค่ะต้นไม้ต้องการอะไรนะคะ แล้วก็วิธีการปลูกต้นไม้มีอะไรบ้าง การเจริญเติบโตของต้นไม้มีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันกับ Teacher นิดเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า parts of tree parts of tree นะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคำแรกคำว่า tree tree ที่แปลว่าต้นไม้ repeat after me เด็กๆออกเสียงตาม teacher นะคะ T R E E tree ต้นไม้ค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าใบไม้ค่ะ ใบไม้ภาษาอังกฤษคือ leaf leaf repeat after me L E A F leaf leaf ที่แปลว่าใบไม้ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคำว่าลำต้นนะคะลำต้นภาษาอังกฤษคือ trunk trunk T R U N K trunk trunk ที่แปลว่าลำต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่ารากนะคะ รากภาษาอังกฤษคือ root root R O O T root root ที่แปลว่ารากค่ะ ต่อไปกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ภาษาอังกฤษคือ branch branch B R A N C E branch branch ที่แปลว่ากิ่งก้านสาขาค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคำว่าผลนะคะ ผลภาษาอังกฤษคือ fruit fruit F R U I T fruit fruit ที่แปลว่าผลค่ะ ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าดอกค่ะ ดอกภาษาอังกฤษคือ flower flower F L O W E R flower flower ที่แปลว่าดอกไม้นั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้เนี่ยต้องการอะไรในการเจริญเติบโตนะคะะเดี๋ยววันนี้teacher จะมาบอกนะคะ ต้นไม้ต้องการที่น้ำนะคะ น้ำภาษาอังกฤษคือ water water repeat after me W A T E R water water น้ำนั่นเองนะคะ หรือ water นะคะ ตัว T ออกเสียงตัว d ตัว t water water นะคะอ่ะต่อไปค่ะเด็กๆค่ะคำว่าว่าแสงแดดภาษาอังกฤษคือ sunshine sunshine repeat after me S U N S H I N E sunshine sunshine นั่นคือแสงแดดนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะคำว่าเติบโตนะคะ เติบโตภาษาอังกฤษคือ grow up grow up G R O W U P grow up grow up เติบโตนะคะ ต่อไปปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยนะคะ ภาษาอังกฤษคือ fertilizer fertilizer repeat after me F E R T I L I Z E R fertilizer fertilizer ที่แปลว่าปุ๋ยนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆคะทีนี้นะคะพาเด็กๆไปดูการเจริญเติบโตของต้นแอปเปิลนะคะอ่าเด็กๆคะอันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆดูรูปตามไปด้วยแล้วก็ออกเสียงตาม Teacher นิดไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการปลูกต้นแอปเปิลนะคะ ก็ทำการผ่าครึ่งซีกของแอปเปิลนะคะคำว่า apple ภาษาอังกฤษก็คือ apple repeat after me A P P L E apple apple ต่อไปค่ะเด็กๆคะเราก็ทำการเอาเมล็ดของ apple เนี่ยออกมานะคะ เพื่อที่จะเตรียมการปลูกนะคะคำว่าเมล็ดภาษาอังกฤษคือ seed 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 อ่า seed ที่แปลว่าเมล็ดนะคะ repeat after me S E E D seed seed ที่แปลว่าเมล็ดค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะขั้นตอนที่เขาจะงอกขึ้นมานะคะคำว่างอกภาษาอังกฤษคือ sprout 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 repeat after me S P R O U T sprout sprout ที่แปลว่างอกนะคะต้นกล้าภาษาอังกฤษคือ seedling seedling repeat after me S E E D L I N G seedling seedling ที่แปลว่าต้นกล้านะคะ พอได้ต้นกล้าเสร็จแล้วนะคะ ต้นไม้ต้นแอปเปิลของเราเนี่ยก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นนะคะ กลายเป็นต้นนั่นเองค่ะ ต้นไม้ภาษาอังกฤษคือ tree repeat after me T R E E tree ต้นไม้ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะให้ผล apple เราแล้วนะคะคำว่าผลภาษาอังกฤษคือ fruit fruit repeat after me F R U I T fruit ที่แปลว่าผลนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ Teacher นิดนะคะจะชวนเด็กๆชั้นอนุบาลสองนะคะมาปลูกต้นมะม่วงกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปลูกต้นมะม่วงกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะเดี๋ยวเราจะ put the fertilizer into the hole เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยลงไปก่อนนะคะอ่าเพื่อที่ให้ดินมันมีแร่ธาตุนิดนึงนะคะต่อไปค่ะขั้นที่สามนะคะขั้นตอนที่สามนะคะเราจะ we put the tree into the hole เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้นะคะเอาลงไปในหลุมนะคะต่อไปค่ะขั้นตอนที่ขั้นตอนที่สี่นะคะเด็กๆก็ put the soil into the hole นะคะใส่ดินลงไปในหลุมก็คือเราจะกลบดินนั่นเองนะคะขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็ให้เด็กๆ water the tree water the tree นะคะให้เด็กๆรดน้ำต้นไม้นะคะแค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะขั้นตอนในการปลูกต้นมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะคำแรกนะคะคำว่า tree tree ที่แปลว่าต้นไม้เนาะต่อไปค่ะคำว่า flower flower ที่แปลว่าดอกค่ะต่อไปคำว่าผลนะคะผลภาษาอังกฤษคือ fruit fruit คำว่าใบไม้ภาษาอังกฤษคือ leaf leaf คำว่าต้นภาษาอังกฤษคือ trunk trunk คำว่ากิ่งก้านสาขาภาษาอังกฤษคือ branch branch อ่ะต่อไปค่ะคำว่ารากภาษาอังกฤษคือ root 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 ที่แปลว่ารากนะคะต่อไปคำว่าปุ๋ยภาษาอังกฤษคือ fertilizer fertilizer นะคะต่อไปคำว่าเจริญเติบโตภาษาอังกฤษคือ grow up grow up นะคะคำว่าน้ำภาษาอังกฤษคือ water water ที่แปลว่าน้ำนะคะต่อไปแสงแดดภาษาอังกฤษคือ sunshine sunshine นั่นเองนะคะคำว่าต้นกล้าภาษาอังกฤษคือ seedling seedling คำว่าเมล็ดภาษาอังกฤษคือ seed seed คำว่างอกภาษาอังกฤษคือ sprout sprout โอเคนะคะถ้าเด็กๆได้ทบทวนคำศัพท์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำใบงานกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงาน worksheet ที่หนึ่ง Tree Go Go ที่แปลว่าเจริญเติบโต เดี๋ยววันนี้teacher นิดนะคะ จะให้เด็กๆมาช่วยกันทำผลแอปเปิลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้หนึ่งต้นต้นแอปเปิลเนี่ยมันจะทำอย่างไรนะคะคำศัพท์เราเรียนไปแล้วในคลิปนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมพร้อมก็คือ หนึ่ง ใบงาน สอง ดินสอ สาม กรรไกร สี่ กาวนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรูปภาพที่ teacher นิดเอาให้ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อ่าพอได้แบบนี้แล้วให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ตัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีลงไปนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเอาคำศัพท์มาติดในช่องนะคะ ช่องแรกเป็นผลแอปเปิลใช่ไหม เด็กๆก็ตัดแล้วก็ใช้กาวแปะไปที่คำว่า apple แบบนี้นะคะ ต่อไป seed seed ที่แปลว่าเมล็ดเนาะ ต่อไป ก็ seedling ที่แปลว่าต้นกล้า และ tree ที่แปลว่าต้นไม้นะคะ และผลของ Apple ก็คือ fruit นั่นเองค่ะ แค่นี้เด็กๆก็จะได้คำศัพท์แสนสนุกแบบนี้แล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะ happy กับใบงาน teacher นะคะ เดี๋ยวเราต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ